โรงเรียนบ้านหนองบอน ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 136 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 16 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวสุรีพร พรหมยกบัตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบอน การดำเนินงานตามนโยบาย 5 พร้อมเปิดเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 โรงเรียนบ้านหนองบอน มีการดำเนินงานดังนี้ 1. อาคารเรียนพร้อม ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน ร่วมกันทำความสะอาดภายในบริเวณโรงเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียน ได้แก่ ห้องเรียนทุกห้อง ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องสมุด โรงอาหาร สนามกีฬา และห้องสุขา 2. นักเรียนพร้อม นักเรียนทุกคนได้รับอุปกรณ์การเรียน เครื่องแบบ และหนังสือเรียน ตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาของภาครัฐ 3. ครูพร้อม ครูทุกคนมีแผนการจัดการเรียนรู้ กำหนดการสอน และสื่อการสอน พร้อมใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนทุกคน และครูประจำชั้นมีเอกสารธุรการชั้นเรียนที่ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน 4. ผู้บริหารพร้อม ผู้บริหารมีการประชุมครู ประชุมผู้ปกครอง เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ซึ่งใช้เป็นแนวทางในการดำเนินงานให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่ตั้งไว้ร่วมกัน และ 5. ผู้ปกครองเครือข่ายพร้อม โรงเรียนบ้านหนองบอนมีเครือข่ายร่วมมือพัฒนาสถานศึกษา อันได้แก่ ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และชุมชน ซึ่งทุกภาคส่วนต่างมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองบอน ต่างมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี เก่ง และมีความสุขต่อไป